The voices we put into our ears,
เสียงต่างๆที่เราใส่เข้าไปทางหูของเรา
the words we put into our ears,
คำพูดที่เราใส่เข้าไปทางหูของเรา
or allow through our ears,
หรืออนุญาตที่จะให้เข้าไปทางหูของเรา
can affect our soul.
ก็จะส่งผลกระทบกับจิตใจของเรา
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
We are continuing our teaching on the subject of developing a healthy soul.
เราก็จะแบ่งปันกันต่อในเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตใจของเราให้แข็งแรง
You know, the, one of the most important things to learn in our Christian life,
ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆในชีวิตคริสเตียนที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ด้วย
which is that our, the condition of our soul affects every area of our lives.
คือสภาพจิตใจของเราจะส่งผลกระทบกับทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา ด้วย
All right, so before we go further, go ahead and share this video with your loved ones,
แต่ก่อนที่เราจะแบ่งปันกันต่ออยากจะหนุนใจให้เราแชร์วิดีโอกับทุกคนที่เรารู้จักก่อนนะ ครับ
'cause I know these can help many, many people.
เพราะผมมั่นใจเลยว่าความจริงนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ได้ยินได้ฟัง
You know, everyone that, uh, everything that everyone is facing
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้คนกำลังเจออยู่
can be traced back to the soul.
ก็สามารถจะย้อนกลับมาดูที่จิตใจเป็นยังไงได้
Whether it is the soul of others or our own soul.
ไม่ว่าจะเป็นจิตใจของคนอื่นหรือจิตใจของเรา
Good fruits or bad fruits
ผลดีหรือผลไม่ดี
is determined by the condition of the soul.
มันก็จะเกิดขึ้นจากสภาพของจิตใจ
And so God's word gives us this wisdom
ถ้อยคำของพระเจ้าได้ให้สติปัญญากับเรา
to guard our soul with all diligence.
ที่เราจะคอยปกป้องใจของเราด้วยความระมัดระวังหรือความระวังระไวรอบด้าน
So anyway, so yesterday we started talking about doors to our soul.
เมื่อวานเราก็ได้พูดถึงเรื่องของประตูที่เข้าสู่จิตใจ
And we talked about our eyes.
เราพูดถึงตาของเราไป แล้ว
And I'm not talking about our heart eyes, spiritual eyes. I'm talking about our physical eyes.
ผมไม่ได้พูดถึงตาที่อยู่ในใจหรือว่าสายตาทางฝ่ายวิญญาณ แต่ผมพูดถึงตาทางร่างกาย
You know, uh, there's some people, for example, you know,
ตัวอย่างนะครับ
if you watch the news about murder and crime all the time with your eyes on T V,
ถ้าเกิดว่าคุณคอยแต่ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของฆาตกรรม เกี่ยวกับเรื่องการฆ่ากันตายตลอดเลย
you know, all the time,
ตลอด เลย
you, you are allowing the things of darkness to take root in your soul.
คุณกำลังปล่อยให้สิ่งที่มาจากอาณาจักรของความมืดเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในจิตใจของคุณ
You are literally allowing fear to take root in your soul.
คุณกำลังยอมให้ความกลัวเนี่ยเข้าไปออกรากในจิตใจของคุณ
I know some people who watch this kind of news all the time and see things on T V all the time,
ผมก็รู้ว่ามีบางคนนะที่คอยดูข่าวในลักษณะนี้อยู่ตลอดเวลา
right? To the point that they, they're fearful. They don't want to go anywhere.
จนถึงจุดจุดหนึ่งที่เขารู้สึกกลัวบางครั้งไม่อยากจะออกจากบ้านไปไหนเลย ก็ได้
And they might be living in the Safest city in the world.
ทั้งๆที่เขาอาจจะอาศัยอยู่ในเมืองที่มันปลอดภัยที่สุดของโลก นี้ก็ได้
And still they're full of fear.
แต่ในใจก็ยังเต็มไปด้วยความ กลัว
See, this is one example.
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น เอง
When we put the things of darkness before our eyes,
เมื่อเราคอยดูแต่สิ่งต่างๆที่เป็นของความมืด เสมอ
uh, it just causes wrong things to take root in our soul.
มันก็จะทำให้สิ่งไม่ดีที่จะออกรากลงในจิตใจของเรา
And the devil <laughs> knows this.
แล้วมารเนี่ยมันเข้าใจในความจริงนี้ดีเลยนะ
This is the reason why the devil has captured, you know, a good portion of the media and entertainment of the world.
และนี่คือเหตุผลว่ามารมันพยายามที่จะเข้ามายึดครองในโลกของมีเดียหรือว่าความบันเทิงต่างๆในโลกของเรา
And the devil is pushing wrong things in front of people's eyes.
เพราะมันก็ถือว่าเป็นช่องทางเป็นเครื่องมือที่มันจะใส่สิ่งต่างๆที่ไม่ดีเข้าไปในชีวิตของ ผู้คน
You know, and that's how he captures people's souls.
แล้วมันก็เลยเหมือนจับกุมหัวใจของผู้คนเนี่ยไปเป็นทาสของมัน
You know, fills their soul with all the wrong things.
ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เติมเต็มหัวใจจิตใจของเขาด้วยสิ่งไม่ดีมากมาย
And from there comes forth all kinds of bad fruits.
แล้วจากจุดตรงนี้มันก็เลยทำให้ชีวิตของผู้คนเนี่ยเห็นแต่ผลที่ไม่ดี
All right, now I want to read to you from Acts twenty-six eighteen.
ตอนนี้ผมอยากจะอ่านให้คุณฟังจากในกิจการบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สิบแปด
All right, now we'll talk about the, the, the spiritual eyes or the eyes of the heart a little bit here.
ตอนนี้เราอยากจะพูดถึงเรื่องของตาในใจหรือว่าตาทางฝ่ายวิญญาณของเราสักนิดหนึ่ง
Acts twenty-six eighteen says, to open their eyes so that they may turn from darkness to light and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and a place among those who are sanctified by faith in me.
ในกิจการบทที่ ยี่สิบหก ข้อ สิบแปด บอกว่าเพื่อจะเปิดตาของพวกเขาและเพื่อจะหันพวกเขาจากความมืดมาถึงความสว่างและจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้าเพื่อพวกเขาจะได้รับการยกโทษบาปทั้งหลายและได้รับมรดกในท่ามกลางคนทั้งหลายซึ่งถูกแยกตั้งไว้แล้วโดยความเชื่อที่อยู่ในเรา
You know, one of the things that happen when people believe in Jesus Christ
อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
is that now their heart is able to understand and see the things of God.
คือตอนนี้เนี่ยเขาสามารถจะมีความเข้าใจแล้วก็เห็นถึงสิ่งต่างๆของพระเจ้าได้
Our hearts, our spiritual eyes are now open to God.
ใจของเขาหรือสายตาทางฝ่ายวิญญาณตอนนี้เนี่ยเปิดออกให้กับพระเจ้า
And now God can show us things through His Spirit.
พระเจ้าจึงสามารถที่จะเปิดเผยสิ่งต่างๆของพระองค์ให้กับเราได้เห็นผ่านทางวิญญาณของ เรา
Right, the Holy Spirit can show us our redemption,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สามารถเปิดเผยให้เราเห็นถึงความจริงของการไถ่
our identity,
ตัวตนจริงๆของเรา
our potential,
ศักยภาพของเรา
our rights and privileges in Christ.
สิทธิและก็พิเศษต่างๆที่เรามีอยู่ในพระเยซูคริสต์
Now Now that we are born again,
ตอนนี้เมื่อเราบังเกิดใหม่แล้ว
we have the ability to see the things of God with our eyes, the ability to understand.
เรามีความสามารถที่จะเห็นสิ่งต่างๆของพระเจ้าและเรายังสามารถที่จะเข้าใจถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ด้วย
But still, we need to cooperate.
แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องให้ความร่วมมือ
All right? And that's why when we put the Word of God before our eyes, these physical eyes,
เพราะเมื่อเรานั้นคอยอ่านถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เสมอ
now our heart eyes is able to see the things of God.
เราก็จะเห็นว่าผ่านทางตาทางร่างกายทำให้ตาในใจของเราตาทางฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยมองเห็นสิ่งต่างๆของพระเจ้าได้
Remember this truth.
อย่าลืมความจริงนี้เด็ดขาด
What you see goes into your heart.
ว่าอะไรก็ตามที่คุณเห็นที่คุณมองดูอยู่เสมอมันก็จะตกลงไปในใจคุณ
Whether it's with your physical eyes
ไม่ว่าจะผ่านทางสายตาทางร่างกายของ คุณ
or it's with your heart eyes.
หรือว่าด้วยตาที่อยู่ในใจของคุณก็ตาม
What you see enters your heart.
สิ่งที่คุณเห็นอยู่เสมอมันก็จะเป็นสิ่งที่ตกลงไปในใจ คุณด้วย
Uh, this is a powerful, I would say, a powerful spiritual law.
อันนี้คือกฎทางฝ่ายวิญญาณที่มีความสำคัญมากๆและมีพลังด้วย
God wants you to put um, His goodness, His redemption, His power before your eyes.
พระเจ้าต้องการจะให้คุณใส่สิ่งที่เป็นความดีของพระองค์พลังของพระองค์แล้วก็การไถ่ของพระองค์นั้นเนี่ยให้มันอยู่ต่อหน้าต่อตาของคุณเสมอ
That's why, you know, it for, for me personally, it helps me so much to see other ministers succeeding and walking with God and, and, and growing in God.
สำหรับผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเสมอที่ผมคอยมองดูชีวิตของผู้รับใช้ที่เขาเองก็เติบโตในพระเจ้าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วก็เห็นว่าโอ้พระเจ้าเนี่ยคือทำงานในชีวิตของเขาได้อย่างยิ่งใหญ่ มาก
You know, it, it blesses my soul,
มันก็เป็นอะไรที่เป็นพระพรกับจิตใจผม
inspires my soul.
มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผม
You know, I see good examples.
ผมก็ได้เห็นแบบอย่างที่ ดี
You know, we all need that. We and we need to be intentional about this.
คือเราจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งนี้ในชีวิตนะแล้วเราก็ต้องตั้งใจด้วยว่าเราอยากจะทำแบบนี้
<laughs> And here's the reality of life.
และนี่ก็คือความเป็นจริงของชีวิต
If you look for wrong things, you will find them.
ถ้าคุณมองหาสิ่งที่ผิดยังไงคุณก็จะเจอ
If you look for the right things, you will find them.
แต่ถ้าคุณมองหาสิ่งที่ถูกต้องคุณก็จะเจอเหมือนกัน
Whatever you seek with all your heart, you will find.
อะไรก็ตามที่คุณแสวงหาด้วยสุดใจของคุณคุณก็จะพบสิ่งนั้น
Good things or bad things.
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีก็ตาม
And so we can choose, right?
เราเลือกได้
We can choose what to put before our eyes.
เราเลือกได้นะว่าเราอยากจะดูอะไร
Amen.
เอ เมน
And so, you know, our heart is able to see
ใจของเราเนี่ยมีศักยภาพที่จะเห็นได้
the things that God has prepared for us.
เห็นถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
And so I want us to understand again
ก็ผมอยากจะให้คุณเนี่ยได้เข้าใจอีกครั้งหนึ่ง
that our eyes are the doorways to our soul.
ว่าตาของเรามันก็เป็นประตูที่จะเข้าสู่จิตใจของเรา
The second one we're gonna talk about today is the ears, our ears.
และอย่างที่สองที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือหูของเรา
Our ears are doorways to our soul.
หูของเราก็จะเป็นประตูอีกประตูหนึ่งที่จะเข้าสู่จิตใจของเรา
Right. And this truth is very simple.
ความจริงตรงนี้เป็นอะไรที่เข้าใจได้ง่ายๆเลย
Yet it can change our life.
แต่ก็เป็นสิ่งที่มีพลังมาก
The voices we put into our ears,
เสียงต่างๆที่เราใส่เข้าไปทางหูของเรา
the words we put into our ears,
คำพูดที่เราใส่เข้าไปทางหูของเรา
or allow through our ears,
หรืออนุญาตที่จะให้เข้าไปทางหูของเรา
can affect our soul.
ก็จะส่งผลกระทบกับจิตใจของเรา
Period.
จบ
You know, the, if, if you don't understand this,
ถ้าคุณเนี่ยไม่เข้าใจไม่ยอมรับความจริงตรงนี้
<laughs> then you'll be in trouble, I'm telling you.
คุณก็จะเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยเจอแต่ปัญหาตลอด
You, you cannot have a healthy soul by listening to all the junk of the world.
คุณไม่สามารถจะมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงได้เลย ถ้าคุณฟังแต่เรื่องไม่ดีที่มาจากโลกใบนี้
That's not possible, brothers and sisters.
มันเป็นไปไม่ได้จริงๆพี่น้องทุกๆคน
What we allow through our ears
เพราะว่าสิ่งที่เราปล่อยให้เข้ามาทางหูของเรา
will get into our soul.
มันก็จะตกลงไปในจิตใจของเราอย่าง แน่นอน
And the more we listen, the more it gets rooted.
แล้วยิ่งเราฟังมากเข้าไปเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งออกรากลึกมากขึ้นเท่านั้น
And so the wisdom of God teaches us
สติปัญญาของพระเจ้าได้สอนเรา
to guard our heart
ให้เราปกป้องใจตัวเอง
by taking care, uh, by, by, by being careful of what we listen to.
ก็คือโดยการระมัดระวังถึงสิ่งที่เราจะฟังอยู่เสมอ
Right? Now, Romans ten seventeen, we all know this verse so well.
ในโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ดเราทุกคนน่าจะรู้จักข้อพระคัมภีร์นี้กันดีนะครับ
It says, so faith comes from hearing, and hearing by the word of Christ.
ฉะนั้นความเชื่อจึงเกิดจึงมาโดยการได้ยินและการได้ยินก็มาโดยพระวจนะของพระเจ้า
Now, it's very interesting that the word hearing is mentioned twice in this little verse.
ก็น่าสนใจมากว่าในข้อเล็กๆข้อนี้เนี่ยเอ่อก็ได้เอ่ยถึงการได้ยินถึงสองครั้งเลย
You know, we all know that if God says something once, that's already <laughs> important,
เรารู้ใช่ไหมว่าถ้าพระเจ้าพูดแค่ครั้งเดียวก็ถือว่าสำคัญแล้วอะ
right? But if he says it more than once, it's very, very important. We cannot ignore it.
แต่ถ้าพูดเกินกว่าหนึ่งครั้งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเราจำเป็นต้องสนใจฟังแล้วแหละ
Faith comes,
ความเชื่อเกิด ขึ้น
or, or let's, let's put it like, faith works in our hearts.
ความเชื่อทำงานในใจของเรา
Faith comes alive in our hearts
หรือความเชื่อเนี่ยเกิดชีวิตขึ้นมาในจิตใจของเรา
from hearing.
จากการได้ยิน
Now, now think about how important that statement, the truth is.
ลองคิดดูนะว่าในประโยคความจริงตรงนี้มีความสำคัญมาก
If faith works in our hearts by hearing the word of God,
ถ้าความเชื่อสามารถทำงานในจิตใจของเราได้โดยการได้ยินถ้อยคำของ พระเจ้า
it means this:
ก็หมายความว่า
our ears are doorways into our heart, into our soul.
หูนั้นก็เป็นประตูที่จะเข้าสู่หัวใจของเรา
By hearing the word of God,
โดยการฟังถ้อยคำของพระเจ้า
we allow faith to work in our soul.
เรากำลังอนุญาตให้ความเชื่อทำงานในจิตใจ ของเรา
So, so he, here's, here's what I want you to remember.
และอันนี้ก็คืออย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณจำไว้
Your ears
หูของคุณเนี่ย
and your heart, your soul is connected.
หูของคุณกับจิตใจของคุณเนี่ยทำงานร่วมกัน
It's connected.
มันเชื่อมโยงกัน
What we, what enters through your ears
อะไรก็ตามที่เข้าไปทางหูของคุณ
will enter into your soul.
มันก็จะตกลงไปในใจของคุณ
Man, that's powerful.
ตรงนี้มีพลังมากนะครับ
And so the scripture teaches us to hear the word of God.
และพระคัมภีร์ก็ได้สอนเราว่าให้เรานั้นฟัง
To
ถ้อยคำของพระเจ้า
hear the word of, it means put the word of God before your, in your ears,
ก็คือฟังถ้อยคำของพระเจ้าหมายถึงใส่ถ้อยคำเนี่ยเข้าไปทางหูของคุณด้วย
right? The question I want to ask you is, do you do that as often <laughs> as you can?
คำถามที่ผมอยากจะถามคุณก็คือคุณทำแบบนี้ทุกวันไหม
You know, some people complain.
บางคนก็บ่น
They, oh, I'm always sad.
ว่าทำไมฉันเนี่ยเศร้า
You know,
ตลอด
I'm always hopeless,
ฉันรู้สึกหมดหวังตลอดเลย
always discouraged,
ท้อใจเสมอ
you know, always bitter, always in pain in the heart.
มีความเจ็บปวด มีความขมขื่นในใจตลอดเวลาเลย
And, you know, I feel bad when I hear that.
คือผมได้ยินแบบนี้ผมก็ไม่ได้ว่ารู้สึกดีหรอกนะ
But the way to help people is this,
แต่วิธีที่เราจะช่วยผู้คนได้ก็คือ
you know, ask them, but what are you putting before your ear, into your ears?
ก็ต้องถามเขาด้วยนะว่าทุกๆวันเนี่ยคุณฟังอะไรอยู่ บ้าง
Because if you if you put the uh, word of God into your ears,
เพราะถ้าคุณเนี่ยฟังถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปทางหูของคุณ เสมอ
you can overcome those things in your soul.
คือคุณก็สามารถจะเอาชนะสิ่งที่มันอยู่ในจิตใจที่เป็นสิ่งไม่ดี ได้
It's, it's as simple as that.
จริงมันง่ายแค่นี้เองนะ
<laughs> It's as simple as that.
มันง่ายแค่นี้เอง อะ
The things of God are simple and powerful.
คือสิ่งต่างๆที่พระเจ้าให้เราทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำง่ายแล้วก็มีพลังมหาศาลด้วย
So, so your ears
หูของคุณ
are doorways into your soul.
ก็จะเป็นประตูที่เข้าสู่จิตใจคุณ
And so we'll continue this tomorrow.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเรามาแบ่งปันความจริงตรงนี้กัน ต่อนะครับ
But, but I want you to really give importance to this
แต่วันนี้ผมอยากจะให้คุณเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ด้วย
and put the Word of God into your ears.
แล้วก็ฟังถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปทางหูของคุณ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we do thank you for this new day
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
and for the great things you have in store for us today.
สำหรับสิ่งดีๆมากมายที่พระองค์จัดเตรียมไว้ให้กับเราในวัน นี้
We thank you for your wisdom
ขอบคุณสำหรับสติปัญญาของ พระองค์
to be in the right place
ที่จะช่วยให้เราได้อยู่ในที่ที่ถูก ต้อง
so that we can experience all that you have for us.
และเราจะได้รับประสบการณ์กับสิ่งทั้งหมดเลยที่พระองค์เตรียมไว้ให้กับเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. Have a good day, everyone.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันนี้